สนุกแบบสนุกสนุกสนุกแบบโคตรสนุกเลยฮะ
โอ้โห คือสมฐานะกับการเป็นหนังเกาหลีที่ทำเงินสูงสุดจริงๆ
สนุกมากครับ แบบลุ้นหักมุมมันพลิกไปพลิกมาคาดเดาไม่ได้เลย
มันเป็นหนังที่แบบเต็มไปด้วยความแพรวๆของเรื่องบทอะสับขาหลอกตลอดเวลาจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะสับขาหลอกยังไงได้อีก
มันเป็นพล็อตที่ไม่ค่อยได้เห็นแล้วก็คือแบบว่าเขาเล่าออกมาได้สนุกมากแล้วมันทำให้เราติดตามแล้วก็ตื่นเต้นไปตลอดทั้งเรื่องได้เลยอะค่ะ
우리 크게 한번 갑시다.
เรื่องนี้มีจังหวะแอคชั่นที่ดีมากๆครับผมมันมีทั้งตั้งตัวแล้วก็ไม่ตั้งตัวแต่บอกเลยแต่ละครั้งเนี่ยโคตรสะใจ
อัดหนักจัดเต็มต่อยหนักต่อยทุกอย่างสะบั้นหันแหละครบเครื่องครับ
ที่สุดเดือดจนกรี๊ดออกมาจนคนเบาะข้างหน้าคิดว่าฉันดูหนังสยองขวัญอยู่
Yadang짓 한번 제대로 해보자고요.
นักแสดงคือเล่นกันโคตรดี เคมีเข้ากันมากๆ
ชอบทุกตัวเลยครับ4 character ทุก character มีบทบาทในของตัวเอง แล้วก็สามารถทำหน้าที่ของตัวเองออกมาให้ได้ดีที่สุดครับ
แต่ละคนอ่ะมันโดดเด่นมัน outstanding มาก และโดยเฉพาะตัวพระเอกนะฮะกวนตีนมากครับ
ก็อยากฝากทุกคนมาดูนะครับ Yadang ทรชนคนสองหน้า
แนะนำมากๆครับ นี่คือหนังเกาหลีแห่งปีที่ต้องมาดูในโรงจริงๆ